สวัสดีครับ <coughs> พบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับสำหรับวันนี้ นะครับพี่ๆเดินทางกันมาแล้วนะครับวันนี้มาทั้งหมด 4 หัวเรือลากนะครับ1กระเตงข้าง และก็1คัดท้ายจำนวน3โป๊ะนะครับนี่ ถือว่าเป็นพวงท้ายสุด ของวันนี้นะครับคือพวงที่6นะครับแล้วก็ที่ตามหลังมาไกลๆคือเป็นเรือเบาแล้วจะเป็นเรือเบาเข้ากันส่วนมากนะครับก็คือเรือหนัก มาแล้วนะครับ3โป๊ะปิ่มๆน้ำมาเลยนะครับ เรียงดาบมาสวยงามมากเลยนะครับจำนวน3โป๊ะนะครับ4หัวเรือลากนะครับมาชมกันมาชมฝีไม้ลายมือของพี่ๆกันนะครับ เสียงของเครื่องยนต์บอกเลยไม่ต้องบรรยายครับกระหึ่มมาแต่ไกลเลย มา เดี๋ยวให้ชมทางตรงตรงนี้ก่อนนะครับแสง อาจจะย้อนแสงไปหน่อยหนึ่งนะครับเพราะช่วงเวลานี้ประมาณบ่าย 2 โมงแล้ว ช่วงสุดท้ายของในแต่ละวันอาจจะประมาณบ่ายๆนะครับหรือว่าใครอยากจะมาชมก็ ทุกวันนี้มีนะครับ ในช่วงฤดูหน้าน้ำหลากเนี่ย พี่ๆก็จะเข้ากันประมาณพวงแรกก็อยู่ประมาณ9 โมง 9 โมงครึ่ง 9 โมงเช้านะครับมาได้เลยนะครับ สามแยกวัดพนัญเชิงนะครับนี่ ชี้เป้าให้ด้วยครับมาชมกันอยากให้มาชมของจริงนะครับบางทีดูในคลิปอาจจะ ไม่รู้ว่าของจริงเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับจะตื่นเต้นเหมือนในคลิปหรือเปล่าครับ เรียนเชิญนะครับขอให้มาดูของจริงนะครับที่วัดพนัญเชิงวรวิหารครับแล้วก็ทำบุญ กับองค์สมเด็จหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับ อยากให้มาดูของจริงมากกว่านะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟช่วยหน่อยแล้วกันไม่ไหวครับ ดำหมดเลย นะครับสีหัวเรือลากหนึ่งกระเตงข้างหนึ่งคัดท้ายนะครับสำหรับพวงนี้นะครับ นี่ทางตรงใส่กันมาแล้วนะครับพี่ๆ เพื่อที่ไปฟันฝ่าวังน้ำวนนะครับ วัดพนัญเชิงนะครับ เสียงของเครื่องยนต์นี่กระหึ่มมาเลยครับนี่เริ่มเดินเครื่องแรงมาแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปพบกันตรงมุม หัวโค้งนะครับ
มีนาชีวาไป พอแล้วท่าเดิม
อืม โอ้โอเคโอเค เดี๋ยวพี่ครับผม
โดนไปสิครับ2,000
ฮะ
โดนไปสิครับ2,000
2,000
ชูชีพไปใส่หัวเรือเนี่ย
เอางามแล้วครับ
เมื่อกี้เนี่ยนะ